สวัสดีครับครูกบติววิทย์ฟิตวันละข้อครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟิตกันเลยครับ ข้อสอบ TEDET วิทยาศาสตร์ชั้นม หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อใดเป็นลักษณะเรณูที่เหมาะสมสำหรับพืชที่อาศัยลมในการถ่ายเรณู ก่อนที่นักเรียนจะทำโจทย์ข้อนี้ เราลองมาทำความเข้าใจการถ่ายเรณูกันครับ การถ่ายเรณูคือการเคลื่อนย้ายเรณูจากอับเรณูไปยังยอดเกสรเพศเมียครับ ซึ่งการถ่ายเรณูจะต้องอาศัยพาหะในการถ่ายเรณู ยกตัวอย่างเช่น แมลง นก คน หรือลมครับ การถ่ายเรณูโดยอาศัยลม เรณูจะต้องมีลักษณะแห้ง น้ำหนักเบา สามารถปลิวหรือลอยไปตามอากาศได้ดีครับ เมื่อเราเข้าใจแล้ว เราลองมาวิเคราะห์ช้อยกันครับ ข้อหนึ่ง เรณูเป็นอาหารของแมลงได้ ข้อนี้ไม่เกี่ยวข้องครับ ข้อสอง เรณูมีโครงสร้างที่มีน้ำหนักเบา และลอยไปตามอากาศได้ดี ข้อนี้ถูกต้องครับ ข้อสาม เรณูมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมาก ข้อนี้ผิดครับ เพราะถ้าเรณูมีน้ำหนักมาก จะลอยไปตามอากาศได้ไม่ดีครับ ข้อสี่ เรณูมีสีอ่อนและมีรูปร่างกลมมน ข้อนี้ไม่เกี่ยวข้องครับ ข้อห้า เรณูมีโครงสร้างที่สามารถเกาะติดไปตามร่างกายของสัตว์ได้ง่าย ข้อนี้ไม่เกี่ยวข้องครับ เพราะถ้าเรณูสามารถเกาะไปตามร่างกายของสัตว์ได้ง่าย จะต้องอาศัยพาหะอื่น ยกตัวอย่างเช่น นกหรือแมลงครับ ดังนั้นลักษณะเรณูที่เหมาะสมสำหรับพืชที่อาศัยลมในการถ่ายเรณูตอบข้อสองครับ
ครูกบติววิทย์วิทย์ฟิต